ถามพี่เข้มหน่อยดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างที่จะได้มาทำกิจกรรมงมหอยแครงควงสากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ค่ะแครงด้วยนะ
ครับ ดีครับดีครับงมสากด้วยใช่ไหมครับ
งมหอยแครงควงสากเคยงมหอยมาก่อนไหมคะ
ก็ เคยเข้มเข้มอยู่บึงกาฬแล้วก็เมื่อก่อนก็จะมีงมหอย
หอยสดๆที่เราจับเองกับมือเลย
จับเองกับมือทั้งคลำทั้งดมเองกับมือดูว่าหอยตัวนี้สามารถ
วันนี้จะได้รับเกียรติในการที่ได้ชิมส้มตำฝีมือพี่เข้มไหมคะ
ได้ครับลองดูครับลองดู
หนูต้องหาหอยแครงใช่ปะ แต่หนูเจอหอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ในที่สุดมาดูความสำเร็จกล้องมานี่มาใกล้ พี่เข้ม
เอาได้แล้วเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเราได้แล้ว
ได้ยัง
นี่ไงโอ้ได้ตัวใหญ่เลย อุ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่อยู่นี่ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
เฮ้ ยังไงอ้าวยังไงอ้าวน้องเป็นสาวไว้อ่อนได้แต่นอนแต่แข้งเดี๋ยวนะ
น้องเป็นสาววัยอ่อน
แล้วหนูมาร้องกับเขาทำไมเนี่ย
มันขัดใจผมมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย
เป็นยังไงบ้าง
ว่าก็ไม่ได้นะเรื่องส้มตำส้มตำเนี่ย อันนี้คือวัตถุดิบในการ
ลงโทษ
ลงโทษ
ใครแพ้เนี่ยจะต้องให้ผู้ชนะตำส้มตำแล้วก็ใส่พวกวัตถุดิบพวกนั้นลงไปในส้มตำให้กิน
ฮะเปิดห้องน้ำรอไว้ได้เลย นะฮะ